ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับ 3 หนุ่มไรอัล ซันฟอร์มหรือว่า RSF นะครับผมพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเพื่อนบอกว่าไม่ลืมบุญคุณเข้าไปสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่ที่ Workpoint สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระนะครับผมพี่น้องครับผมลูกทุ่งมือนี้ต้องว่าถึง3หนุ่มนี้เลยนะครับผม ไรอันซันและฟอร์ม RSF นะฮะแห่งค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดพี่น้องครับผมเพื่อนบอกว่าจังสิตัวพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยก็ปีใหม่นี้ขอไปสวัสดีปีใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่แน่ก่อนสิไปเมืองภาพบรรยากาศพี่น้องครับผมบักลานุ่มเจระฝากกดติดตามช่องจิระเล่นแน่หรือว่ากดหัวใจกดแชร์รวมถึงแสดงความคิดเห็นเขามากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับสามหนุ่มนี่พี่น้องครับผมโอ้ ในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะงานยุ่งงานยากอีหลีคอนเสิร์ตมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะไปทั้ง3คนก็ดีหรือว่าเป็นคอนเสิร์ตเดียวของแต่ละคนก็ดีพี่น้องครับผมรับงานกันบ่หวาดบ่ไหวเลยนะครับรวมถึงก่อนหน้านั้นก็เดินทางไปต่างประเทศกันพร้อมนะครับพ่อได้วันว่างพ่อได้วันหยุดพี่น้องครับผมกะร่วมโตกันนะฮะไปสวัสดีผู้รักผู้ใหญ่อยู่ที่เวิร์กพอยต์วสันตัว เรื่องเล่านี่มาจากหนุ่มไรอันกาดบัณฑิตนะครับผมนี่คือลูกชายแห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะ ลูกชายแห่งชาติบอกว่าอย่างนี้สวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่ของ Workpoint นี่เพิ่นไปหาผู้ใดแน่ล่ะพี่น้องครับผมบ่ว่าสิเป็นแน่นอนเลยนะครับผม คุณปัญญานิรันดร์กุลต้องไปหาเสียตาก่อนหรือว่าบอสใหญ่บิ๊กใหญ่แห่ง Workpoint นั่นเองนะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยพี่น้องครับผมคุณครูสลาคุณวุฒินะฮะน้องๆทั้ง3คนพี่น้องครับผมกับโอ้น่ารักมากเลยนะครับเข้าไปกราบเข้าไปไหว้คุณครูสลานะครับนี่บ่ว่าสิเป็นการเอาผลไม้รากไม้หรือว่า เครื่องอย่างก็เครื่องดื่มบำรุงสุขภาพนะครับผมไปไหว้ครูสลาไปกราบครูสลาขอพรในการเริ่มต้นปีใหม่วาสันตัวเห็นบอพี่น้องครับผมน้องๆทั้ง3คนนะฮะถือว่าน่ารักเลยบ่ว่าสิเป็นการแสดงออกทั้งหน้าเวทีผลงานเพลงต่างๆเนาะลูกทุ่งเล็กท้ายจังสิว้ายข่อยฟังแล้วข่อยม่วนพี่น้องครับผมข่อยมากมากตัว3คนนี้นะครับผมต้องบอกว่าแม่ๆ FC แฟนคลับสุขุสุคนเนาะ ไม่ว่าจะเป็น FC ของน้องไรอันกาดบัณฑิตหรือว่าน้องซันนะฮะวงศธร หรือว่าน้องฟอร์มชลพิพรรธน์นะครับผมก็เป็น FC แล้วก็ฮักน้องๆ เมตตาน้องๆกันแล้วกันนะครับ หลายผู้หลายคนมาที่นี่พี่น้องครับผมเขามาโซกันเขามาคุยกันตัวเว้าถึงมุมน่ารักเว้าถึงมุมของทั้ง 3 คนนี่ว่าเป็นเด็กที่บ่ลืมบุญคุณไม่ลืมผู้ที่ให้โอกาสนะฮะบ่ว่าสิเป็นทั้งเสี่ยตาเอง หรือว่าอาจารย์สลาคุณวุฒิคุณครูสลาคุณวุฒินี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าจังซี่นะครับ เป็นสิ่งที่เป็นมงคลทั้งผู้รับและผู้ให้ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆงานที่หนูทำนะจ๊ะ อุ้ยน่ารัก น่ารักมากค่ะ เป็นสิ่งที่ดีงามที่ผู้น้อยครูควรปฏิบัติต่อผู้ใหญ่ที่เคารพรักและนับถือนะครับผม ขอให้ RSF เป็นที่รักใคร่เอ็นดูของผู้ใหญ่ใน Workpoint ตลอดไปนะครับ พวกหนูทั้ง 3 คนทำดีแล้วลูก ขอให้เจริญรุ่งเรืองได้รับแต่สิ่งดีๆนะลูก เอาแม่แม่เพิ่นก็เขามาชื่นชมนะครับนุ่มเจระก็ชื่นชมเช่นเดียวกันพี่น้องครับผมน้องๆทั้ง 3 คนเนาะ ฝากสนับสนุนผลงานเพลงแน่กันแล้วกันพี่น้องครับ หรือว่าผลงานอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในการไปร่วมซิทคอมในการเล่นละครที่ช่อง Workpoint หรือว่าการออกผลงานเพลงของทางค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนาะสิเป็นผลงานเพลงเดี่ยวก็ดี ผลงานเพลงกลุ่มของน้องๆทั้ง 3 คนก็ดีพี่น้องครับผมไรอัล ซันและฟอร์มRSF นะครับ ใครได้ดูคลิปนี้แล้วพี่น้องครับผมชื่นชมน้องๆ หรือว่ารักเมตตาน้องๆทั้ง 3 คนนี้นะฮะกับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาร่วมถึงเป็นแห่งใจให้หนุ่มจิระ ติดตามไว้พี่น้องครับผมหรือว่าสิกดหัวใจกดแชร์บอกต่อกันแบบเงี้ยวๆไป แบ่งปันให้โลกรับรู้ได้ว่าหนุ่มน้อยทั้ง 3 คนนี้น่ารักมากเลยนะครับบ่ลืมพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ในเวิร์กพอยต์เข้าไปสวัสดีปีใหม่แล้วว่าสั่นตัว พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเอาล่ะจักรวาลลูกทุ่งกับบักลาหนุ่มจิระไปก่อนกันแล้วกัน สวัสดีครับ